สวัสดีค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้ว มื้อนี้นางกัน ที่นางเคยเว้าไว้แล้วจ้ะว่าเข้าป่าตักมาหาเงินมาซื้อแนวแซ่บๆสู่พี่น้องกินนางก็ได้ตำเกาเหลาจ้ะเกาเหลาก็มีตีนไก่มีปลาหมึกมีอันหอยนางรมเอาหอยแมงภู่ แล้วก็ผ้าขี้ริ้วแล้วก็มีกุ้งจ้ะสิแม่นทะเลก็บ่แม่นคันว่าทะเลว่าซั่นผันมีอันผ้าขี้ริ้วกับตีนไก่มาอยู่จังซี่นะจ้ะ ก็มีบักถั่วแล้วก็หน่อไม้ใส่นำถั่วงอกเฮามาไว้กินกับแล้วก็มีถั่วลิอันนางก็โรยบักถั่วดินนำจ้ะ ผักแกล้มเฮาก็มีผักกาดขาวแล้วก็ ใบบัวบกเฮาผักหนอกเฮาเนาะจ้ะแล้วก็มีลูกกระเจี๊ยบ กับบักเขือเฮาจ้ะมาจ้ะมากินนำนาง พุ่นล่ะจ้ะเบิ่งตีนไก่ด้วยจ้ะ ไปนี่ก่อนก็สดน้ำก็ได้ค่ะพี่น้อง คักขนาดเลยค่ะ ปลาหมึกแต่กล้วยอันปลาหมึกกล้วยคือปลาหมึกหอมจ้ะนางก็บ่รู้ตัวใหญ่ๆซ้ำนี่ล่ะจ้ะ ปลาหมึกคำแรกนี่ให้พี่น้องเด้อจ้า อย่างกระเจี๊ยบจ้ะ หอยแมงภู่ ถั่วงอกทำเองจากของเฮาอ่ะ สองคำเห็นผลเลยค่ะพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วค่ะผ้าขี้ริ้ว คักค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ ที่นางว่าหมู่บ้านนี่ล่ะบ่ได้ซื้อหรอกค่ะอัน หมากกันเล่นหมากกันเนี่ยก็หมากกระเจี๊ยบเนี่ยกับหมากถั่วน่ะ พี่เพิ่นซื้อ พี่คนหนึ่งซื้อ มันก็ปั่นกันจังซี่นะจ๊ะ นางก็บ่เอาหลายเอามาพอใส่ตำนี่ซื่อๆจ้ะ เอาสีสันมัน พี่น้อง กุ้งค่ะ มันมีเส้นข้าวปุ้นเลยค่ะมื้อนี้เอาเน้นๆเลยค่ะ ปลาหมึกคำโตๆให้พี่น้องจ้า ม้วนผักลงค่ะ ซดค่ะซด มาซดนำนางจ้ะ ซดแฮงบ่ได้น้ำมันจะลงฮูคอ นางยังเว้าบ่เบิดจ้ะยังมีสะระแหน่อีกพร้อม มันหลายผักคือนางว่าล่ะ หลายผักกะม้วนมาลงค่ะ ผ้าขี้ริ้วจ้ะผ้าขี้ริ้ว พี่น้อง น้ำหยอดสดๆค่ะ โทษแล้วค่ะเผ็ดแล้ว หากระเด็นหน่อยๆคำหนึ่งกับเผ็ดแล้ว ถั่วงอกเฮาก็ยาวๆค่ะ นะ ตามด้วยน้ำค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง เคล็ดลับบ่ให้แสบท้องแสบไส้กินนมค่ะ กินนมจืดก่อน นางซัดมาแล้วนมจืดเนี่ย คำเหนียวหยังน้อคำเหนียว คำเหนียวกุ้งกับหอยแมลงภู่จ้า ตามด้วยบักเลน พี่น้อง มาใหม่ หัวงอกเขาจ้ะ มากินด้วยกันเด้อบ่เบิดเด้อนี่เด้อ แซ่บจี๊ดจ๊าด โซต้องระวังจ้ะมันจะหลงหูคอ ขึ้นดังเลยว่ากินมาแซ่บเลย คือหมู่บ้านเนี่ย ขึ้นดังนั่งกับจังหวะนั่งเศร้าไว้อะไรล่ะ มาจ้ะมา มันคุยอะไรเนาะมันคือข้าวปุ้นเนาะ เอาปลาหมึกอีกจากขั้นนี่ ปลาหมึกกับบักเล่นใส่กันนู้ค่ะ ถั่วงอกกับซีกจะเดมาก มาจ้า สมกับไปทำมาไม่เมื่อยอยู่หรอกค่ะพี่น้องแซ่บอยู่ เข้าไปซื้อมาเนี่ยเข้ากับว่าเข้าได้บักเขือใหม่จากเขาตัดมาแต่ย่ามไหนจากเขาส่งมาแต่ใส่เนาะค่ะเนาะจนในดำ แต่ว่านั่งล่างนะ นั่งกับบ่ได้นั่ง <coughs> นั่งกับบ่ได้ล่างแล้วจุ่มขึ้นรถด้วยจ้ะนั่งเปิดน้ำใส่กะละมังแล้วนั่งกับทิมแซ่ไปเลยนี่จ้ะผักซุ่มน่ะ แซ่ไปเลยจ้ะนั่งแซ่ไปเลย เพราะว่านั่งคิดว่ามันเป็นของสดจากอย่างกลัวมันจะอยู่ได้ป่านนี้มันเขาต้องใส่อย่างมากสินะจ๊ะ นั่งกับแซ่น้ำเลยเปิดสนามในกระมัง ทิมผักลง ขันนั่งบ่ลืมนี่ย่างหน่อย10 นาทีพอจ้ะขันนั่งลืมก็เป็นครึ่งชั่วโมงไปเลย นั่งเฮ็ดอย่างแล้วค่อยไปเอามันขึ้น พี่น้อง แซ่บสมคำล่ำลือ ตำเกาเหลา ปลาหมึกเหน็บใน เหน็บในน้องหอยแมงภู่จ้า เอามีครัวพร้อมจ้ะมาจ้ามา เปื้อนเอาไว้เช็ดมือเนี่ย ตีนไก่มันรู้จะเปื่อยบ่ต้มแล้วไปอาบน้ำนี่นะจ๊ะ เมื่อวานนี่กิน ข้าวปุ้นแล้วนางก็ยังไปหาพี่เพิ่นอีกที่ค่ะ เพิ่นพากันก้อยเนื้อเมื่อวานนี่ นางก็อิ่มแล้วเนาะนางก็กินบ่ได้โอ้ยเสียดายว่าซั่น กินแล้วก็เว้ากันเด้ค่ะอ้วนคักหลาย ห่างกันสักระยะหนึ่งว่าซั่นจักสิห่างได้จักมื้อบุจักหน่อยก็โทรเอิ้นกันกินอีก มาจ้ะมาโอ้ มาจ้ะ ตีนไก่เฮา เหี่ยห้วยแท้เนาะ คือเอิ้นกินอยู่ผู้ใดก็ได้ บ่เปื่อยปานใด นางต้มไว้แล้วนางก็ไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบน้ำนะจ๊ะไฟเบอร์5ก็ยังบ่เปื่อยปานใดอยู่ ไปตักหม้อไม้นางก็เฮ็ดไปเด้เนี่ยจ้ะนางเอาคนน้ำจิ้มไปแล้วเพราะมันไปฮอดป่าฮอดยามกินเที่ยง นางก็เอามือส่งโอ้ยแซ่บว่าซั่น ยำข้าวปุ้นน่ะใส่เครื่องหลายๆจังซี่ล่ะจ้ะ ยั่วๆจ้ะพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว แซ่บๆอ่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นางก็พาพี่น้องมากินตำเกาเหลาเขานี่แหละจ้ะ ตามที่นางเคยสัญญาไว้ว่าไปหาเก็บหมากไม้ขายอะไรก็สิเอาเงินมาซื้อตำแนวกินสู่พี่น้องกินแซ่บๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกฟินแลนด์คือเก่าแน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า